ทั้งวันเลยตั้งแต่บ่ายอ่ะ
เอ้า
สว่าง
อุ้ยออนมอนว่ะ
เอ้า
มีคนใส่มาเหรอหรือไม่ใช่
ไม่มี
ไม่มีใช่ปะมาเองใช่ปะ
ไม่มีล็อกเครื่องเครื่องนี้ไม่ล็อกเครื่องนี้ไม่ล็อก
ต้องหนูไม่ล็อกนะ
ไม่มีรูน
ไม่เอาหย่อยอ่ะ
ไม่มีรูน
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย อุ้ยเหี้ยกูแตกเลยละกัน
ปั่น
เอ็น
เนิร์ส
The Nurse ว่ะพี่แล้วด่านแม่งอย่างโล่งพี่
ด่านนี้ Nurse วิ่งติดเยอะนะ
ไปหาคนปั่นไฟไปก่อนละกัน
เฮ้ยเหมือนคนเดิมเลยเหมือนคนเดิมไม่ใช่
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โพชั่นปะเนี่ย
โอ้ชิต
อย่าเลยเดี๋ยวอย่าพูดถึงเขาไม่ได้ไม่ได้
วายมี
เห็นโพชั่นเข้าเกมยัดใบเมื่อกี้
อ้าว
ไม่ใช่อยู่กับเพื่อนพี่ เพื่อนเล่นตัวอะไรเจ๊ปะ
เอาว่า
เพื่อนเจ๊ครับ
เจ๊ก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 พัก
ตอนนี้เราอยู่กับปลาที่บ้านฟ้าล่างซ้าย
ปั่นกลางบนอยู่กลางบนปั่นกลางบนถูกละถูกต้องกลางบนถูกต้อง
สว่างเกินด่านนี้
แปลกๆปะ
เราจะเอ็กกันไปนะ
มีรูดไหมอ๋อไม่มีโอเค
ล็อกเครื่องไม่มีรูนก็ไม่มีเหรอหรือพี่เครื่องอะไรวะไม่น่านะ
อยากรู้ก็โดนลองโดนตีดู
มีบอลโล่มีบอลโล่ไม่ต้องห่วงมีบอลโล่ให้
เขายังอยู่กับเจ๊ปะ
เครื่องกลางบนเพิ่ง 50% นะ
เครื่องแตก
เฮ้ยนานอยู่นานอยู่นานอยู่เป็นกูแตกงานแล้ว
บ้านฟ้าเป็นใต้ดินครับ
โอเคครับ
เขาตามรอยใครบอกว่า
บ้านใหญ่มีไม้ข้างบน2แผ่นเลยนะบ้านใหญ่อะ
พี่หนูรู้สึกแปลกๆว่ะ
นั่นน่ะสิ
เอา
ไม่พยายามฉีกจากเครื่องมาดิปล่อยให้ฆาตกรแขวน
เขาไปหาปลาได้ไหมวะ
โอ้โหกูแล้วล่ะ พี่
มานี่เจ๊กมานี่
เย
โอ้ย้เจ๊กเจ๊กคน
เป็นพี่แทน
ฮิวสิฮิวสิเอาเข็น2คนเลย เจอพี่นะ
เอาพี่เดี๋ยวหนูไปแตะเครื่องให้พี่
เราแต่อยู่เราแต่อยู่เราแต่อยู่
แต่เลย
ปั่นมาปลา
ไม่แตะเครื่องหมายถึงแตะเครื่องที่พี่อ้ำซ่อมอ่ะ
อยู่กับพี่ เดี๋ยวพี่ฉีกให้แต่ฉีกไปไหนไม่รู้นะ
เข้าบ้านใหญ่แล้วเข้าบ้านใหญ่แล้ว กำเหรอกำแซด
ใจเย็นพ่อหนุ่ม
เขาไม่อุ้มอ่ะทำไมหรอ
พี่ลากมาบ้านเล็กว่ะไม่มีใครอยู่ไหมแต่ลากมาแล้ว
ไม่มี
ไม่น่ามีนะเครื่องเสร็จไปแล้วครับ อ้าวบินสองชั้น
กลับบ้านใหญ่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 
เครื่องแตกไปก่อนแล้วกัน
หลุด หรือเปล่าวะหลุดไหมหล
ดูเจอเพื่อนุที่บ้านใหญ่เจออยู่เพื่อนอยู่บ้านใหญ่
ด อ้าว คือด่านมันโล่งเว้ยถ้าเจอกระต่ายกันนะคือกูแตกทันทีเลย
เครื่องแตก เพื่อนน่าจะแตก บิงติดไปดิ
เฮ้ยเพื่อนอยู่ข้างบนเฮ้ยตีไม่โดน
เอาโอ้ยเอา เฮ้ยเฮ้ยเนื้อใจร้อนเนื้อใจร้อน เนื้อใจร้อนเนื้อใจร้อน
พี่ซ่อมอยู่ปะ
ซ่
ไม่ได้ซ่อมเราอยู่ใกล้ๆเครื่อง
อมขวาบนซ่อมขวาบนอยู่ซ่อมขวาบน
เนื้อใจร้อนเนื้อใจร้อน
เพิ่งแตะนะได้ 10-20%
มันซ่อมฝั่งบ้านเล็กด้วยนะ ด่านมันโคตรสว่างเลยวะ
เมื่อกี้เครื่องติดล่าสุดคือซ้ายบนใช่ไหมจำไม่ได้ว่ะลืม
ใช่เครื่องที่พี่ซ่อมอ่ะ
ผมไม่รู้แล้วว่าเขาอยู่ไหน
อยู่กับพี่ ใจเย็นดิมันจะทีจะอย่างเดียวเลยแต่กูแตกกันรอบเนี้ยโดนหนึ่งที
เนื้อใจร้อนเนื้อใจร้อน
ใจเย็น
มีใครปั่นอยู่ปะ
ปั่นอยู่ตรงกลางครับ
ไม่มี ไม่ปั่นกูโชคอยู่
ปั่นอยู่กับเพื่อนที่เจ๊กเจ็บอยู่อ่ะเจ๊กไม่ยอมให้ฮิว
เขามีความยืดหยุ่นเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่ๆไม่ต้องฮิวก็ได้
อยู่กับพี่พี่รักมาขวา ขวากลางขวากลางอยู่กับพี่ขวากลางตาลากลงขวาล่าง
พี่ไปปั่นฝั่งบ้านเล็กเลยนะเครื่องฝั่งบ้านใหญ่จะเสร็จแล้ว
พี่อยู่บ้านใหญ่นะพี่อยู่บ้านใหญ่ พี่กำลังกูไม่รักแม่กูรักโมโซ่หมดแล้วตอนเนี้ยไปก่อนแล้วกัน
ใช่ลากมาเจอเพื่อน
เครื่องอยู่เมตรเครื่องอยู่เมตร
เพื่อนแตก เพื่อนกำลังจะแตกไม่ใช่
เจอเพื่อนอีกแล้วเหรอโอ้โหเหมือนคือ
ใช่เพื่อนอยู่บ้านก็เพื่อนอยู่เรากับเพื่อนฮิวอยู่ที่บ้านใหญ่
อ๋อเหรอโทษที มันโล่งอ่ะต้องหาที่กำบัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาไม่แขวนนะอะไรเนี่ยเนื้ออะไรเนี่ย
เขาจะปล่อยให้แห้งหรือเปล่า
อยู่กับพี่ อยู่บ้านเล็ก อยู่แล้วอยู่เลยอยู่บ้านพี่บ้านเล็กเลย
งั้นหนูไปแตะเพื่อนนะ
ฮิ วได้นะ
มาลุมกันแตะมาลุมฮิวเพื่อนมาลุมฮิวเพื่อน
ตอนนี้ เท่านั้น เออสวย
บ้านใหญ่บ้านใหญ่ลุมฮิวเพื่อนเลย
เฮ้ยใจเย็นพ่อหนุ่ม
เร็วจังอะพี่
เนื้อใจร้อน อะไรเนี่ย ฝึกเล่นได้เลยอ่ะ
แบบนี้เขาเอาเนินออกไปแล้ว
เอ้ย โนวันแน่เลยว่ะ
เออว่ะ
หลุม
ใครจะเล่นเซตเราปะวะมันมี
พี่โน
อยู่บ้านเล็ก
คนแอบเล่นเซตเราปะวะ
อะไรปิดประตู
ไอโนวันล็อกเครื่องอ่ะ
ปิดด้วยเหรอ
ไอโนวันล็อกประตูอ่ะ
กลัวแล้วเอาลิ้นมาทีหลังกลัว
เฮ้ยใครมาทางนี้อ่ะพี่อย่ามาทางนี้ใครมาวะ
อยู่วะพี่อ้าวหลุดไปไหนอะหลุดนะไม่เกี่ยวนะไปเองนะก็ลากอยู่บ้านเล็กกับบ้านใหญ่เนี่ย
หาโทเทมให้หมดหาโทเทมให้หมดเลย
ไม่ได้ถอนสักอัน
เนิร์ดโนวัน
พี่ถ้าไม่งั้นพี่ซ่อมไปเดี๋ยวหนูหาโทเทมหนูพอจำตำแหน่งได้อยู่
เนิร์ดโนวัน
เหลือเครื่องบ้านใหญ่อะเดี๋ยวพี่ซ่อมบ้านใหญ่แล้วกันนะ
เนิร์ดโนวัน
ซ่อมไปเลยพี่เดี๋ยวหนูแกะโทเทม
เอาเครื่องบ้านใหญ่เสร็จแล้วเหรอ
เราซ่อมบ้านเล็กเราซ่อมบ้านเล็ก
บ้านใหญ่เสร็จแล้วนี่เครื่องบ้านใหญ่เสร็จแล้ว
เราซ่อมบ้านเล็กเราซ่อมบ้านเล็ก
โอเคโอเคแป๊บ
เครื่องนี้ได้50%แล้วนะเครื่องตรงในเมตรเนี่ย ถ้าเนิร์นโนวันจริงเดี๋ยวหนูหาโทเทมไฟเอ้ยหาโทเทมให้พี่
แต่หลุม
เรา
ปั่นไปเลย
อยู่บ้านเล็กนะหลุมอยู่บ้านเล็กนะหลุมอยู่บ้านเล็กนะเพื่อนจุ๊กเก่งว่ะ
ชาร์จไปสองแล้ว เราชาร์จ
คนดีไม่เพื่อนคนดีห้ามทิ้ง
ไม่เนิร์ด
ไม่ได้
เว้ยเพื่อนคนดีห้ามทิ้งถ้ามันตายเราตายด้วยเว้ยคนนี้ห้ามทิ้ง
มันไม่ตายหรอพี่เขาไม่แขวนพี่
ไอ้เหี้ยคนเมื่อกี้กูโคตรโมโหเลยมึงอ่านหน่อยเพื่อน
เออ
offering อ่ะ รู้จะพูดยังไงเลย
หาโทเทมอยู่นะครับอย่าเพิ่งเสร็จนะ
เราชาร์จไปสองข้างล่างอ่ะเราชาร์จข้างล่างไปแล้วสองเหลือแค่ขวากับบน กับซ้ายสุด
Killer ไปไหนวะ อ๋อเห็นละอยู่เพื่อนหลุดนะเพื่อนหลุดนะเพื่อนหลุดเพื่อนหลุด
ใช่เพื่อนหลุดเพื่อนหลุด
เพื่อนหลุดแล้วผีไม่อยู่กับพี่นะแค่อยู่กับ ทำบุญนั้นอะ
เพื่อนอยู่ไม่อยู่กับหนูเหมือนกัน อยู่กับเพื่อนอีกแล้ว
พี่ปั่นบ้านเล็ก ได้ 50 30% โทเทมหน้าเหลือ3อันใช่ไหมเหลือ2เหลือ2อันดิถูกไหม
อะไร ตอนนี้เหลือสองแล้วหนูชาไปหนึ่ง
เหลือ2 อันถูกต้อง
เราช้าไปสองอะ
ใช่ใช่เหลือ2อันเพราะปลาหนึ่งแล้วพี่ไม่ถอนเลย
บ้านใหญ่ ใครเช็คบ้านใหญ่ยังอ่ะ
ไม่ได้เช็คเลยครับไม่ได้เช็คเลยครับ
ท่านอยากจะไม่ได้เช็คครับ
เอ้ามาเหรอ ออกดีรออะไร
หาโทเทมก่อน
แตะเพื่อนได้นะปา
โอ้ยอยู่ยังไกลเลยเพื่อนอ่ะเพื่อนน่าจะครบ
ไม่พี่อยู่กับ เนี่ยอยู่กับผี2คนตอนเนี้ย
แล้วใจร้อน
อ้าวสวัสดี
กำลังไปเพื่อนล้มที่เดิมเลยนี่หว่า
จุกไปจุกไปจุกบ้างเล็กไปเดี๋ยวไปแตะเพื่อนปลาหาเราเช่นต่อพี่ถึงเพื่อนละอ้าวไม่เป็นไร เต็มเลยก็ได้ ไม่น่ากลับเต็มเลยเต็มเลย
พี่เสร็จแล้วพี่ฮิวเสร็จแล้วพี่ขึ้นไปหาบ้านใหญ่ได้ปะ ข้างบนอ่ะเดี๋ยวหนูหารอบๆแบบเอง
ได้แล้วถ้าพี่พลาดพี่ขออภัยนะตาพี่อ่ะสุดยอดเลยพี่บอกแค่นี้เลย
หนูเจออันนี้อันหนึ่งแล้วข้างๆรถเหลือง อีกอันหนึ่งน่าจะอยู่ฝั่งตรงนู้นว่ะฝั่งที่อยู่กับพี่ต้นอ่ะ
โอเคข้างบนข้างในไม่มีแต่ข้างนอกดูไม่ได้ว่ะมันต้องขี่ต้องพังกำแพงให้อ่ะออกไม่ได้
ไม่น่ามีว่ะพี่ถ้าข้างนอกไม่น่าจะตั้ง
ข้างบน ข้างในชัวร์
เราเช็ค ขวาอยู่เราเช็คขวาอยู่เช็คไปด้วยโดนไล่ไปด้วยอย่ามานะ
เห็นละเห็นละเห็นละละ
เพื่อนจะติดเครื่องนะพี่เครื่องมันจะเสร็จอ่ะ
ไม่เป็นไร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 
ถ้าติดแล้วถ้าไม่มีโนวันช่วยได้แต่ถ้ามีก็เดี๋ยวหาก่อนเดี๋ยวหาก่อน
แข่งไปสองแล้วอ่ะ เหลืออีกหนึ่งอ่ะ
เหลือหนึ่งเหรอคือเอาตรงๆไหม
มันมีอดี
อ้าวจิบหายละ มาบ้านเล็กได้หรือไม่มาบ้านเล็กได้หรือไม่
แล้วบนสุดอ่ะ
หลุมอยู่บ้านเล็กเลยเกิดละ
พี่แต่ว่าเพื่อนเปิดประตูอ่ะ
ไม่เป็นไรปล่อยเพื่อนเปิดดิปล่อยเพื่อนเปิดดิไม่เป็นไร
เฮ้ยเขามาประตูเขามาประตูไม่มีรางวัลพี่
ไม่มี
ปล่อยเพื่อนเปิดดิปล่อยเพื่อนเปิดดิ
เพื่อนโดนตีนะพี่วิจารณ์วันนะเอ้ยใครเปิดประตูอะ killer เปิดเฮ้ยชัวร์พี่
มาบ้านเล็กมาบ้านเล็กมาบ้านเล็กด่วน
แต่เพื่อนออกได้หรือเปล่า
ไม่มีโนวันไม่มีโนวันแต่ว่า
เขาจะแขวนเพื่อนไงเพราะเขาตีเพื่อนไปแล้วอ่ะ
เอาไง
อย่าเพิ่งเขามาพี่
กูเปิดเลยละกัน
แขวนก็ไม่เป็นไรแขวนก็ไม่เป็นไร
กูเปิดเลยละกันกูไปแล้ว
1 นาที
<laughs> กูเปิดเลยละกัน
ได้ก็ดิ
<laughs> มี
แล้วประตูอยู่ไหนอะ
อ้าวไม่รู้เหมือนกันแต่บ้านเล็กเปิดอยู่นะ
เลยฝั่งอยู่ฝั่งบ้านเล็กพี่
ผีตัวเดิมผีตัวเดิมผีตัวเดิมตัวเดิมตอนไหนไม่รู้อะชื่อคุณเนี่ย ผีตัวเดิม
ตัวไหนวะเนี่ยจำไม่ได้วะพี่
ใช่ใช่ตัวเดิมตัวเดิมตัวเดิมที่กอสกินที่อยู่ อ้าวบ้านเล็กเด้อบ้านเล็กเด้อด่วนๆเด้อเดี๋ยวหายเด้อ เอ้ามันเปิดอีกรอบนึงเหรอ
เออ
ถ้ามันเปิดอีกรอบนึงอะ
ใช่ก็บอกแล้วถ้าเหลือคนสุดท้ายอะเปิดอีกรอบเฮ้ยเดี๋ยวเขาปิดนะพี่
<laughs>
พี่ปล่อยเขาไปเถอะหนูจะดู perk
โอ้ย
มีอีกา
ผีตัวเนี้ยเมื่อกี้ดูโปรไฟล์แล้วคือตัวเดิมตาไหนสักตาคืนนี้เราเจอมาแล้วรอบนึง
เจ๊
ตัวแล้วเจอแล้วรอบนึง
ฟัง ลงเลย
คือประเด็นคือทำไมเขาไม่แขวนวะ Press อะไรนะ pressing nerd and no
ใช่ไหมใช่